สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พิธา เดือดจัดเลือกตั้งทำไม เสียงประชาชนไม่มีความหมายลั่นไม่ยอมให้ใครถีบออกจากเรือ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมนางสาวเบญจาแสงจันทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคและทีมงานก้าวไกลจังหวัดชลบุรีเดินทางพบประชาชนที่หน้าโรงแรมเดอะนาวชายหาดจอมเทียนพัทยาเพื่อปราศัยขอบคุณชาวชลบุรีถือเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกหลังถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ สส โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลใส่เสื้อสีส้มหมวกสีส้มและอุปกรณ์เชียร์ต่างๆซึ่งมีสัญลักษณ์พรรคก้าวไกลและสีส้มเข้าร่วมรอต้อนรับนายพิธาเพื่อให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ต่อมามีรายงานว่าระหว่างที่นายพิธามาถึงเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักแต่มวลชนยังยืนตากฝนรอนายพิธาไม่หนีไปไหนจากนั้นนายพิธาเดินทางมาถึงและขึ้นกล่าวปราศัยบนรถเครื่องเสียงทันที นายพิธากล่าวว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาลถึงแม้พวกเขาจะไม่ยอมให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็จะลงมายืนอยู่กับพวกคุณคุณยืนยันผมจะไม่ทิ้งพวกคุณว่าแต่ว่าเขาจะให้เลือกตั้งกันมาทำไมพอเลือกมาเป็นพิธาก็เลือกกันไปพอพิธีใช่หรือไม่แต่พวกเราหมดหวังกันไม่ได้ยังยอมแพ้ไม่ได้ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วทั้งแปดพรรคจะต้องตั้งรัฐบาลของประชาชนรัฐบาลของประชาชนที่รักษาสัจจะที่เคยให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นตนจะไม่มีวันยอมแพ้เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของเผด็จการที่อยู่กับพวกเรามาเป็นเวลานาน เมื่อเขาสกัดกั้นพวกเราขนาดนี้เราก็ต้องทำงานในเมื่อไม่ได้อยู่ในสภาตนก็จะอยู่กับประชาชนจะทำงานให้กับประชาชนต่อไปให้สมกับความตั้งใจที่ประชาชนมีให้ทั้งเจ็ดคนเจ็ดเขตที่ชลบุรีนายพิธากล่าวต่อว่าถ้าตอนนี้เรือกำลังรั่วอยู่จะให้เสียสละออกจากเรือหรืออยู่ซ่อมเรือไปด้วยกันเราต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่ถ้าพวกเราทั้งแปดพรรคที่ประชาชนเลือกมาช่วยกันซ่อมเรืออุดรอยรั่วซ่อมเรือให้เข้มแข็งแล้วให้คนอื่นๆขึ้นเรือมาเรือมันก็จะถึงฝั่งขอแค่เรารักษาสัจจะหาเสียงมาตั้งนานขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้งที่มาขอคะแนนขอความไว้ใจจากประชาชนไม่มีความหมายเลยหรือแล้วจะเลือกตั้งกันมาทำไมก็ชี้มาเลยจะเอาใคร พี่น้องใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้รู้แต่อย่างเดียวว่าผมไม่ยอมถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันอุดช่วยกันซ่อมไม่ใช่จะถีบเพื่อนออกจากเรือและไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วยยี่สิบห้าล้านเสียงสู้สองร้อยห้าสิบเสียงไม่ได้ให้มันรู้ไปนายพิธากล่าว จากนั้นได้มีประชาชนนำดอกไม้มามอบให้กับนายพิธาขณะกล่าวปราศัยนายพิธาหยิบดอกไม้ขึ้นชูพร้อมกล่าวว่าสุดยอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องชาวพัทยาไม่ต้องกังวลใจพลังงานมาเต็มแบบนี้แล้วมีแต่ทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องชาวพัทยาใครจะปล่อยมือก้าวไกลปล่อยเขาไปขอประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกลเท่านั้นเป็นพอพร้อมขอกำลังใจจากประชาชนโดยการนำกล่าวคำว่าพิธาสู้ๆและยืนยันจะสู้ไม่ถอยแน่นอนก่อนที่มวลชนจะพร้อมใจกันตะโกนคำว่านายกหลายๆครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ